สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000 เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าอิเล็กโทรลักซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมไปลุย เอ้ยไม่ใช่ ไปเที่ยวค่ายบ้านบางระจันกัน ที่นอกจากจะได้เห็นหนุ่มๆกล้ามเป็นมัดๆแล้ว ตอนนี้พวกเขาก็กำลังมีเรื่องบาดหมางใจกันอยู่พอดีเลยค่ะ <gasps> ถึงขั้นดวลดาบกันเลยนะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
โชว์แมนกันน่าตื่นตาสุดๆเลยค่ะกับฉากสำคัญของละครบางระจันเมื่อหนุ่มปั่นจั่นนักรบเลือดไทยแท้แห่งบ้านบางระจันทนความไม่น่าไว้ใจของไส้ศึกอย่างอาร์ต พศุฒน์ที่ทำเนียนมาคอยสอดแนมไม่ได้เลยเอ่ยปากขอท้าประลองฝีมือกันที่ลานฝึกอาวุธของบ้านบางระจันฉากนี้ทุกคนตั้งอกตั้งใจกันสุดๆทั้งปั่นจั่นอาร์ตรวมไปถึงกองเชียร์รอบวงนำโดยพระเอกเต้ย พงศ์กรเพื่อนซีปั่นจั่นในเรื่องตามบทอาร์ตต้องออมมือก่อนแต่ปั่นจั่นต้องเอาจริงถึงขนาดได้เลือดซิบๆเพราะล้มลงบนพื้นทรายจนเป็นแผลถลอกแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เท่าไหร่เพราะที่เจ็บมากกว่าไม่ใช่แผลจากฉากนี้แต่เป็นแผลช้ำที่เพิ่งโดนเพื่อนคู่หูในกองถ่ายอย่างม้าประจำตัวกัดควับเข้าเต็มๆเพราะไปทักผิดจังหวะกลายเป็นนักรบน่องเขียวปัดแบบนี้ล่ะค่ะ
ก็ สะบักสะบอมได้บู๊พี่อาร์ตครับ
ครับ เต็มที่มากเต็มที่มากดูนะฮะโอ้โหเข่า
<laughs> ใจ คนนี้ครับ
นี่ครับโอ้โหศอกไหนศอกโอ้โห นี่ครับ
แต่ไม่มีแผลไหนไม่มีแผลไหนเท่าแผลนี้ครับ
นี่ที่สำคัญ อันนี้
แผลนี้ครับ
เยอะสุดนะฮะ
บูแบบระห่ำมาก
ครับบูกับ
หมากัดอันนี้หมากัด
เจอพี่อาร์ตเนี่ยแผลเยอะสุดแล้ว
ผมเป็นพี่ฮะแต่เวลาซ้อมถีบจริงตลอดครับ <laughs> ต้องติดตามดูครับว่าบางระจันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับระหว่างสังกับใจครับผม
ครับผม
ส่วนนี้ก็เอาใจแฟนละครสาวๆโดยเฉพาะเลยค่ะ